พร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมกันหรือยังคะ
กับเทรลแรกแห่งปี Trail Master Series X Wisdom Valley 2024 ปีนี้มีความพิเศษมาก ๆเราปรับเส้นทางทั้ง
ใช่
3 ระยะ และยังมีรางวัลพิเศษสำหรับ Top 50 คือเข้ามา 1 ใน 50 คนแรกของระยะ 50 Top 30 ระยะ
ค่ะ
30 คนแรกนะคะของระยะ 30 แล้วก็เหมือนเดิมบรรยากาศชิลๆสบาย
อืม ดีมาก
ๆ อาหารอร่อยทุกซุ้ม
อร่อย
แล้วก็มีดีเจมันๆเปิดเพลงตลอดเส้นทางเลย
ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะต้องขอบคุณพี่อีฟมากเพราะว่ารายได้ทั้งหมดหลังหักค่าใช้จ่ายนะคะมอบให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กนะคะในโครงการช่วยน้องให้มองเห็นจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์นะคะเพื่อผ่าตัดตาให้เด็กมองเห็นค่ะลดการตาบอดของเด็กไทยด้วยนะคะเตรียมตัวคุณให้พร้อม
เตรียมตัวคุณให้พร้อมนะคะ แล้วพบกันวันที่ 7 มกราคม 2024 สมัครได้ที่ไทยรัฐ
ไทยรัน ไป
ไป